เดี๋ยวก็ให้มัน
สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับ วันนี้มาดูพี่น้องนะครับ ในหมู่บ้านนะครับ มา สอนลูกปลานะครับ ใช้ดังสอนนะครับหรือว่าแพรเขียวอย่างนี้นะครับ ผ้าเขียว
แล้วก็เขียว
อืม
เอาลงเลยเนาะ
โอ้นี่ปลา ปลาลูกคอก ปลาช่อนนะครับ ลูกปลาช่อนเอา
ถอยคุณอีกถอยคุณอีก
จะมานหรือเปล่านะครับ โอ้นี่เอาเฉพาะจุดเลยนะครับ
เออนั่นน่ะล่างล่างตรงลงมาผ่าน
หาไปกินนะครับ ถ้าเกิดว่าได้เยอะก็ขายนะครับ แบ่งปัน
แบ่งปันครับแบ่งปัน
นี่แหละครับ คือเซียนในหมู่บ้านนะครับ หาไข่มดแดง หาหอยเชอรี่
เนี่ยขึ้นขึ้นดูก่อนขึ้นดูก่อนผมดูผลงานก่อน
ดูผลงานก่อนบ่
ยืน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 
คือว่าเอาให้มันสุดเลย
เดี๋ยวดูผลงานก่อนครับดูดูผลงานก่อน
อันนี้มืออาชีพนะครับ
มันจะติดไหมดูผลงานก่อนครับดูผลงานก่อนนะ
มาเอาตรงนี้นะครับ ตรงคลองอีสานเขียวนี่นะครับ
โอ้ดูดูครับถ่ายด้วย
โอ้
ถ่ายถ่ายเลยครับถ่ายดู
โอ้
ถ่ายดูครับถ่ายดู
ผลงานฝีมือจริงๆนี่นะครับลูกอีกลูกปลาลูกคอกนะครับ
ครับฝีมือครับ เอาซ่อนมาซ่อนครับดู
โอ้ยคือเสียนแท้เดี๋ยวนะครับดู
ดู
แน่ได้มกหนึ่งเลยเนาะ
นะครับใจมงหนึ่งโอ้
โอ บ่เก็บไว้ก่อนบ่เดียวเด้อ
เอาเอาขึ้นดูครับขึ้นดูข้างบนเลย
โอ้แจ๋วแห้ง
ครับ
<laughs>
ขึ้นดูข้างบนเลยครับขึ้นดูข้างบนเลย
โอ้ โอ้
แป๊บเดียวครับ
ส่อนปลาลูกคอกนะครับ
หน้า ครั้ง
ถ้าไม่
อ๋อถ่าย
แม่คือเสียนแต่ ดูจุดเลยนะครับ เพราะว่าเห็นมันมันแวบแวบแวบอยู่ก็จัดการเลย
ได้จ้ะ
อืม อันนี้ก็คือ เรียบร้อยแล้วเช้านี้มีมีอาหารกินแล้วนะครับ
จ้ะ
เยอะไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่ามันเคยกินมาตั้งแต่อย่างนี้เป็นตั้งแต่บรรพบุรุษแล้ว
ใช่ค่ะ
อืม แล้วมันก็จะไปกระจายออกไปตามนา แต่ว่าตอนนี้ไม่มีน้ำมันก็อยู่อย่างนี้นะครับ แม่เสียนแห้งเห็นมันแวบแวบแวบ
ลากขึ้นเลย
โอ้นี่ครับปลาลูกคอก
นี่ต้นนี้มันบ่ได้ล่างต้นปลา
ต้นลูกปลากันบ่ปลาลูกคอกกันบ่
ลูกป้าลูกป้าคอปลาเข็ง
โอ
ปลาเข็งมันบ่ได้ล่างว่ามัน
้
ติดแต่หน้าขี้โคลน
มาถึงไม่ได้ไม่ได้พูดพร่ำทำเพลงนะครับเล็งดูว่ามัน
เอาเลย
มันตรงไหนนะครับ ก็จัดการเลย
อ่านี่ครับ
โอ้ได้เป็นกรอบเลย
อืมดู
น่าได้มกแล้วได้มกแล้ว
<laughs> อ่าได้แล้วครับ เดี๋ยว
อ่า
โอเค
นานเอาต่ออีกบทหรือว่าพอเลย
เอาต่ออีกครับ
โอ้ต่ออยู่ดูต่อกันนะครับ คือคือสอนต่อนะครับ ไม่ได้เอาต่อ
ลากต่อลากต่อ
<laughs> ลากต่อลากต่อนะครับ
อะไรหน่อยไม่ต้องไกล
อ่า โอ้มามารอบเดียวจะจัดเลยนะครับอันนี้คือคลองอีสานเขียว เป็นคลองสาธารณะใครจะมาหากินก็ได้นะครับ ตรงนี้ ในส่วนนี้นะครับ พี่น้องหากินทั้งปีตรงนี้นี่ จนกว่าน้ำมันจะหมดนะครับ
น้ำหมดจนน้ำแห้ง
หมดฤดูเนี่ยแล้งก็จะมีพวกหว่านแห
ไปทางใดเนาะ
มานะครับ ตอนนี้ก็เป็นหน้าฝนขนาดน้ำเยอะนะครับ ก็เคยรู้วิธีมัน
ไปเขา
อืม เห็นแม่มันบ่ล่ะ
โอ้น่ะแม่มันบ่ทันมันดอก
ว่าท่านมันดอกนอกน้ำมันไหล
น้ำท่วม
ช่วงนี้ก็เป็นฤดูปลานะครับ เพราะว่าหวกมันโตหมดแล้วนะครับ ลูกออสกบลูกออสเขียดมันโตหมดแล้วนะครับ ก็จะเหลือกับพวกลูกปลาเล็กๆอย่างนี้นะครับ พอได้กินนะครับ หาพอได้กินนะครับ เหลือก็เอาไปแบ่งปันเพื่อนบ้านนะครับสิบยี่สิบบาทตาม ตามจังหวะและโอกาสนะครับ
หยาเขียว
อืม
มันนี่มันอยู่นี่
นี่ครับค่อยๆหาไป น้อยคนนะครับที่จะหากินแบบนี้แล้วนอกจากคนแก่ หรือว่าคนที่เคยใช้วิถีแบบนี้นะครับ ใช้ชีวิตแบบนี้ถึงจะหากินแบบนี้ได้นะครับ หาตามไร่ตามนา ไปหอดไสมาบางหันนะขี่รถไป
โอ้ไปคล้องเหมือนนุ่นแต้น
บ่ยังก็ยังได้อยู่ได้ล่ะ
มันก็ได้อยู่แต่ใหม่มันหลายทาง
โอ้ ไปในห้องกันบ่
ไปในห้องไปในอันนี้เนี่ยมอง
อืม
มองได้พ้นวัฒนวานเขานะ
ไปในคลองเนาะว่าในวานเก่าก็ได้สอน นี่ครับคือบรรยากาศนะครับ การหาอยู่หากินเช้านี้นะครับ หาแต่เช้าเลย หาเบิดมือเลยเนาะบางเทื่อมันมันมีจังหวะก็ได้หาเนาะ
แม่นเป็นบางบางโอกาส
บางโอกาสแต่ว่าฤดูนั้นก็มีไข่มดแดงมีหอย
ครับ อืม มีหอยไข่มดแดงไง
อืม
แต่แต่ตัวนี้มันมันไม่ค่อยถือ
เอา อืม
เพราะมันมันแตกงูมันแหละนะ
มันแตกแล้วเนาะแต่ว่ามันก็เฮาเอาบ่เบิดได้บางหันเนาะ
บ่บ่เบิด มันก็สิได้ได้อยู่ส่วนน้อย
ครับ แต่ว่ากสิ
ก็ว่าได้อยู่คุณ
แต่ก็หาตั้งแต่ลูกปลาแบบนี้อะเนาะ
ครับ นี่
อืม
ได้อยู่คุณ
ได้ยิงมกวะ
ได้อยู่
ไหน
ปลาลูกคอกวะ
ก็ลูก
จ้า
โอ้ยังได้เซยอยู่ นี่คือวนกลับนะครับ เอ๊เสียนแหง คันแม่นป้าใหญ่เขาคือสอนไปไหนของเรามันลึกเนาะ
บ่อลึกน้ำลึก
น้ำมันลึก
อืม
อ่ะมาเก็บ
น่ะได้ไปสองรอบนะครับ
อืม
น่าไอ้มกเลย
ได้หมกแล้ว
กินเช้านี่แหละครับนี่ครับ สมัยไปโรงเรียนเป็นเด็กนี่แหละกินแบบนี้แหละกว่าจะได้ไปโรงเรียนก็หากินแบบนี้ไม่มีรถเข็งรถอะไร
<laughs>
ไม่มีใครมาขายกับข้าวนี่แหละ
ไม่มี ไม่มี
ของบ้านๆนะครับเดี๋ยวนี้เขาหว่านข้าวเร็วหากินวิธีหากินแบบนี้ก็ไม่มี
ใช่
มีแต่เฉพาะใครหว่านหลังๆตอนนี้ปีนี้ครับนี่
เออ
ปลาปลาช่อนลูกปลาช่อนนะครับ
ลูกปลาช่อน
เขาเรียกปลาลูกคอกคนแก่ชอบได้นี่
นี่ ชอบ
ไม่มีฟันคนแก่
มีฟันกินง่าย
แถวบ้านผมชอบมากเลยนะครับ กินง่ายแล้วก็ มันเคยกินมาตั้งแต่เด็กนะ
ครับ กินมาแต่เด็ก เนี่ยหน่อยตัวไปพมึงดูเนี่ยเนี่ย
เอ้ย
เนี่ยเป็นแดงๆเลย
ครับ ถ้าฝนต่อเนื่องคือสิต้นใหญ่เนาะปีนี้เนาะ
โอ้ปลาหลายปีนี่ปลาหลายกบหลาย
ครับถ้า ถ้าถ้าบ่ บ่อันนี้
บ่แรงง่ายดอกพี่บ่แรง
บ่แรง มันมาเติมเรื่อยๆเนาะฝน
มาเรื่อยๆแล้วพ้น
ครับ
ไป
เจ้าอีกกี่บ่หรือว่าพอหรือบ่
ไปผุ่นแล้วบัดไปทางเอาหน่อยไปหน่อย
โอ้
เอาของเข้ามาเลย
ครับ
เอาละครับไปต่อ
ขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับ
เอาครับ
โอ้ย เยอะแยะ
ไป
ตัวเนี้ยปลารวมมิตรเลยครับ
รวมมิตรได้แค่นี้
อันนี้ปลาปลาซ่อนปลาซ่อนตัวหนึ่ง
ได้ตัวหน่อยตัวหนึ่งปลาเก๋ากันเนาะ
ครับ ปลาปลานี่ปลาเก่า
ปลาเก๋าโอ้ปลาเก๋าครับอ้าว
ครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ โอกาสหน้าค่อยว่าใหม่ครับ
เจอกันใหม่เจอกันใหม่เดี๋ยวถ้าเกิดไข่มดแดงผมเจอก็จะถ่ายมาให้ดูนี่ครับคือปลา
เอาไปเกียร์ว่า ครับ
อานาคนที่หาอยู่หากินในหมู่บ้านยุคนี้ครับ
ครับ ขอลาก่อนครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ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 
ครับ ครับสวัสดีครับ